ดีครับ ลุงทีบุญมาดีนะครับ ช่องมนุษย์ลุงเรนเจอร์ สวัสดีแฟน หนังสือเสียงทุกท่าน <laughs> วันนี้ลุงทีก็กำลังจะขึ้นบ้านแล้วครับ เพราะว่าเสร็จภารกิจแล้ว ก็เลยอยากจะ ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหนังสือเสียงนะครับที่ อัพช้าไปนิดนึงนะครับทำให้ ฟังแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็อยากจะอธิบายนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วก็ ทำทุกวันนั่นแหละครับ แต่ว่า สลับกันทำ ทั้งหมดมันจะมีทำพร้อมกันอยู่ 4 เรื่อง นะครับนะแล้วก็ทำ จัดตารางไว้วันละ 3 ตอนนะวันละเรื่อง เรื่องละ 3 ตอนต่อวัน แล้วก็จะมีงานประจำผมด้วยนะครับ ช่วงเที่ยงกับช่วงเย็น ข่าวเที่ยงกับข่าวเย็นนะครับ แล้วก็รวมทั้ง mix ด้วย รวมทั้งแปลงไฟล์อัพด้วย ก็เลยทำให้ งานมาล่าช้าไปนิดนึง แล้วก็ด้วยสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้ มีความรู้สึกว่า อันดับแรกเลย ใครที่ติดตามลุงทีมาโดยตลอดก็จะเห็น ความเปลี่ยนแปลงนะ น้ำหนักลด ครับ น้ำหนักลดแล้วก็เสียงจะเริ่ม ไม่อยู่กับร่องกับรอย <laughs> เสียงเริ่มจะเปลี่ยน ก็ต้องขออภัยด้วยสุขภาพนะครับ ผมก็พยายามดูแลตัวเองอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้น้ำหนักลดเรื่อยๆ นะครับ ลดจนแบบบางทีเราก็สงสัยว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็มีผลกระทบบ้างเกี่ยวกับ การพักผ่อนน้อยด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็พยายามทำอยู่นะครับ ใครที่ติดตามกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นช่องมนุษย์ลุงเรนเจอร์ แล้วก็ช่อง ลุงทีบุญมาดีนะครับลุงทีบุญมาดีนี้จะอัพเพชรพระอุมาสำหรับคนที่ฟังไม่ทันทางวิทยุนะครับ ส่วน มนุษย์ลุงเรนเจอร์ก็จะมี ย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องนะครับ ที่กำลังทำอยู่ แล้วก็มีอัพมังกรหยกนะครับ มังกรหยกเอามาอัพอีกรอบหนึ่ง เพราะของเดิมลบทิ้งหมดนะ เพราะว่า ซาวที่เอามาประกอบมันไปละเมิดลิขสิทธิ์เขา เราก็เลยต้องยอมถอดออกนะครับ ยอมเสียชั่วโมง คนดูนะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้ผิดกฎของ YouTube เขานะครับ ก็เลยเริ่มใหม่ ใครที่อยากจะฟังอยู่ อยากจะฟังซ้ำก็สามารถติดตามได้ ก็ผมก็พยายามทำทุกตัวให้มัน balance กัน แต่ว่าบางทีอาจมีช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างย้อนเวลาขึ้นเป็นอ่องนี่ก็ พยายามอ่านให้ได้สัก 4-5 ตอน แล้วก็อัพวันละตอนละตอน นะครับนะคืออยากจะให้ เพื่อนๆเข้าใจว่าผม ทำหลายหลายเรื่อง 1 2 มีงานประจำด้วยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างทำคนเดียวไม่มีทีมงานครับ ไม่ว่าจะเป็นมิกอะไรต่างๆนานา นะครับนะต้องขออภัยด้วย นะ <laughs> รายงานแค่นี้นะครับเอาขอให้ติดตามนะครับถ้าชอบ ช่องของลุงทีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับเพราะว่ายอดดูก็ยังน้อยอยู่ขนาดยอดดูก็ผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่คนดูยังหลักร้อยอยู่เนาะ นะเพราะว่าเสียงเราอาจจะไม่ไปถูกใจไปโดนใจเขาเนื้อเรื่องอาจจะไม่โดนใจ แต่ว่าถ้าช่วยสนับสนุนนะครับคนละแชร์คนละไลค์ นะครับคนละ Subscribe ก็ถือว่าช่วยให้ลุงทีได้ นะครับมี ค่ามาม่าหน่อยก็แล้วกันขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ